อืม ตำบักหุ่งเผ็ดแซ่บนัวดีคักค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูหิวข้าวมาอีกแล้วค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะพี่น้องกับแหนมตุ้มจิ๋วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นแหนมตุ้มจิ๋วของสขอนแก่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ กินง่ายค่ะพี่น้อง อันนี้แกะออกมาแล้วก็กินได้เลยนะคะ บ่มีบ่มีพลาสติกหุ้มอีกรอบนะคะ อันนี้กินง่ายค่ะพี่น้อง เป็นของสขอนแก่นค่ะ อยู่ในเซเว่นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าราคาพิมพ์จำบ่ได้ค่ะ พิมพ์หลงถิ่มบิลไปแล้ว <laughs> ลืมเบิ่งราคาค่ะพี่น้อง ซื้อหลายอย่างรวมกันค่ะ มามาค่ะพี่น้อง หิวข้าวค่ะ ตอนที่ถ่ายคลิปนี่กำลังสิเที่ยงอีกแล้วค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพิมพ์ลองซิมเบิ่งแล้ว ซื้อเพิ่นคือเก่าค่ะ ผักบ่มีหลายอย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามันแดดมันร้อน พิมเลยขี้คร้านไปซื้อ มีแต่อั่นกะหล่ำที่เพิ่นแถมมาค่ะ แล้วก็บักแตงเอาออกมาจากในตู้เย็นค่ะพี่น้อง แดดข้างนอกร้อนร้อนค่ะมื้อนี้ อืม ตำบักหุ่งเผ็ดแซ่บนัวดีค่ะค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย อืม ข้าวเหนียวติดมือค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวหมดกระติ๊บแล้วค่ะ ป๊าดแซ่บคักค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ